หมดสุขทุกคนในประเทศและต่างประเทศพ่อกับบ่าวเตชินพี่น้อง
โอ้ มื้อนี้มาฮอดไฮ่ฮอดนา สบายดีพี่น้อง
บรรยากาศยามแลงๆ พี่น้อง อยู่เถียงไฮ่เถียงนาคือเก่าพี่น้อง
<laughs> อยู่ไฮ่อยู่นานี่พี่น้องเอ้ย อันนี้บ่อนตากมัน โอ้ย ลูกนี่ก็จักแม่นหยังเด้เนาะ เสร็จแล้วนะ ทักทายป้าลุงนะติลูก
หางกระแต มาได้หางกระแต
จะมายังมื้อนี้ มาฮอดไฮ่ฮอดนาแม่เฒ่า
ว่านั่นกี้ได้ส่ง
ก็เพิ่นสิพาพี่น้องไปอัน
ตักฝุ่น
ตักฝุ่น บ่าวเตชิน
ได้เสียมส่วนไหม
เสียมชวนอยู่ทางนั้น
ชอบชอบ
ในนะงามงามอยู่ในคอก
เออ ได้เอาอันป่นขี้แบ้แน่นะซิน ป้า พี่น้องเพิ่นสิตักฝุ่นได้ปะนี่ อันนี้อยู่ไฮ่อยู่นาพี่น้องเอ้ย นี่ก็คือเฮามาแต่บ้านป่าพุ้นแหละ แล้วก็เลยมาแวะกินข้าวเที่ยงอยู่อันนาแม่เฒ่า
เข้ามา
มาบ้านแม่เฒ่า
เข้ามา
ป้า น้องก๊อบ
เข้ามาจับนะ
สบายดีปะลุง
น้องก๊อบก็สิมาจับอันนี้ช่วยพ่อเพิ่น ตักขี้ฝุ่น
เข้ามาไหม
ป้ากองค่ะอีหลีเนาะ เสียเมือใส่ผักพี่น้องเอ้ย อันนี้อันคอกแบ้แม่เฒ่าเพิ่น เพิ่นก็สิตักอันป่นขี้แบ้นำ โอ้ ก๊อบคือบ่มาจับให้พ่อหน่อยก๊อบ ชอบคือหน่อยเถอะวะ น้อยก็เอาเต็ม
นี่คือมันหมุนเหรอ
ฮะ
มันคือ
เบาบ่ งามอยู่ดอก ป่นก็ขี้แบะ เอาเต็มชอบเด้อ อยู่ไฮ่อยู่นาพี่น้องเอ้ย อยู่เถียงนาเพิ่นอันนี้นะ เถียงนาแม่เฒ่า
เถียงนาซ้ำเหือนแล้วพี่น้องเอ้ย อยู่ตลอด บ่ได้เข้าฮอดบ้าน
แม่น เพราะว่าเพิ่นมีแบ้มีงัวแล้วเพิ่นบ่ได้เข้าดอก
มันแล้งมันปีอยู่นี่
ยากนำแบ้นำงัว บัดนี้ผัดชวน
ชื่อว่าเมลอน
เจ้าชื่อว่าเมลอนบ่ เออ น้องเมลอน เพิ่นว่าเฮาชื่อว่าเมลอน เฮาเอิ้นเพิ่นแต่เซลอน เซลอน
เอาจับบ่ล่ะ
อุ้ย ผู้ตักละช่องพ่อลูกเพิ่นพี่น้องเอ้ย
เจ้านี่ติ
วันนี้มาฮอดไฮ่ฮอดนา มาบ้านป่าบ้านนั้นนาการพี่น้อง บ้านนั้นสนี มาเฮาก็มาทำบุญพาย่าเฒ่ามา เพราะว่าอันหลานเพิ่นอยู่อันพู้นแหละ เมกาพู้นแหละ เพิ่นได้ฝากเงินมาอัน ให้เฮาได้เอาซื้อน้ำ แล้วก็ซื้ออันอิหยัง เต้าหู้บ่ซิน ไปถวายเพิ่นเนาะ
อาหารเสริม
อาหารเช้าอันนั้นนะ
คือบ่ชื่อหน้าแบบ
ไปถวายเพิ่นอันอยู่วัดอันนะ เพราะว่าอัน บ่อนที่เพิ่นถืออยู่อันเมกานะคือกัน พระพุทธเจ้าแท้ ก็เลยอันเฮาก็เลยไปอันนะให้เพิ่นเบิ่ง ก็คลิปก่อนนั่นแหละเฮาลงไปแล้ว
อ้าว สิกอง อ้าว
อันนี้บ่อนนั้น ตากมันเพิ่นพี่น้องเอ้ย ของพ่อเฒ่า ของพ่อเฒ่าแม่เฒ่า ปานนี้ยังบ่ได้ออกมา อันพ่อเฒ่าน่ะไปกลนมันแต่เช้าๆ ค่ำแล้วเด้ บ่หิวข้าวบ่เนาะ ไปแต่เช้าๆ อันนั้นลำมันเพิ่นสันไว้ ไว้ปลูก โอ้ เพิ่นว่าอยากเก็บใส่สอบ จักสิได้เท่าใดเพิ่นน่ะ ในตารางเถียงได้ประมาณ 10 ปลายสอบ แล้วเพิ่นจังสิเอาไปขายเพิ่นว่านี่ อันนี้คือหนอง หนองเพิ่นพี่น้อง นี่ขัดหนองเพิ่นปลูกผักได้อยู่หั่นกะ แม่เฒ่าเพิ่นปลูกผัก อันนี้คือหนองปลาเพิ่น มื้อนี้เฮาได้มาฮอดไฮ่ฮอดนาเนาะ เพราะว่าบ้านอันนาการกับบ้านอันแม่เฒ่าเนี่ยใกล้ๆ กันเด้พี่น้อง เฮาก็เลยมา ก็ซ้ำว่าฮอดพี้แล้วเนาะ มาฮอดนั่นก็ เพราะว่าบ่ได้ไกลปานใด งัว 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 <laughs> พี่น้อง งัวสิชน <laughs> แล่นแล้ว งัวเถิกมันตื่น <laughs> ว้า เฮาก็ตื่นงัวคือกัน <laughs> มันแล่นบึ้ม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  <laughs> ว้า พี่น้องเอ้ย ตกใจเด้ เกือบแม่ปุ้งล้ม ป้า พี่น้อง ถ้าแม่เฒ่าพอมาผูกงัวตันทางไว้ ป้าโถ ตกใจเด้ เฮาก็แล่นจับกล้องแล่นวังหนึ่งนี่พี่น้องเอ้ย อุ้ย มาผูกงัวตันทางไว้แม่เฒ่านี่ก็ได้ เฮาลุตื่น เอาสั่น งัวก็ตื่นเฮา เฮาก็ตื่นงัว แล่นเกือบล้มเมื่อกี้นี่ โอ้ อันนี้สวนกล้วยเพิ่นอยู่นำแคมหนองนี่ กินตลอดเด้อพี่น้องเอ้ย สุกอันเครือนะเพิ่นก็อันตัดขึ้นไปแขวนไว้ในเถียงนะ ฮอดบ่มีผู้กิน ไปเบิ่งผักเพิ่นเบื้องนะพี่น้องเอ้ย อุ้ย แบ้เพิ่นกะผู้ หยาบหยาบอยู่ แบ้แม่เฒ่า นี่แหละเพิ่นนอนบ้านบ่ได้กันนี่แหละ เพิ่นปะของเพิ่นบ่ได้พี่น้องเอ้ย จักแบ้จักงัว สิพาพี่น้องไปเบิ่งผักเพิ่น ผักแม่เฒ่าปลูกอยู่เบื้อง ไก่ซะเบิดเลยเพิ่นว่า เถียงเพิ่นก็แคมหนอง หนองก็แห้งนำเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ ปลาจักว่าค้อนอยู่ผู้บักหลายๆ บ่จักเนาะ ปลาในหนองเพิ่น พู้น จักเป็ดจักไก่หยาบๆ อยู่พู้น แคมหนองนี่ก็ได้ ป้า ผักเพิ่นก็งามๆ นี่พี่น้อง ผักบัวหัวเพิ่น พู้น เพิ่นดุได้แม่เฒ่านะกะ มาปลูกไว้อยู่นี่ ผักนั่นก็มี ผักนี่ก็มี พู้น อันนี้เพิ่นผักสลัดเพิ่น ไว้กินกับปุ้นเดือน 3 เพิ่นว่า หากได้ไก่อัน ไก่ชะ เอาอันกระชุ่มงมไว้ <laughs> ผักสลัดเพิ่น เพิ่นงมไว้ย่านอันไก่เฮ็ด ผักชีมันก็ยังตอดกินเบิดเลยพู้น อันนี้หมากเล่น หมากเล่นเพิ่นก็งามงามเนาะ ยังบ่สุกคัก หมากเล่นก็ยังเขียวอยู่ก็มี บัดเมือเฮาสิเมือนำทางพี่น้องเอ้ย เฮาออกมาแต่สวนผักแม่เฒ่าพู้น เฮาบ่ไปได้เบื้องนั้นนะ ลาบแล้ว ย่านงัว ผู้งัวก็ตันทางอยู่ผู้ สิย่างเมือนำทางบัดเมือ <laughs> งัวก็ผูกไว้อัน ในคันหนองคักแท้ๆ แม่เฒ่ากะ ย่านมันชนแต่ว่า เฮาปบวังหนึ่งนี่ <laughs> จนสิล้ม อันนี้ลำมันพ่อเฒ่ามาสั่นไว้โป่งใบไปเลยเด้อพี่น้อง โอ้ ผักบัวผักอันนี้เพิ่นอยู่เบื้องนี่ก็มี ทางพุ้นก็มีอันกกหมากแข้ง ไปกินกับลาบเฒ่า อันนี้เตาบ่าวเตชินปั้นไว้ตั้งแต่พุ้นละเกี่ยวข้าวเพิ่น ลุงเพิ่นมาลง พ่อเนยเพิ่นนั่นมาลงถ่านกับกองแกงเพ่งค่ะ บ่ได้ขายซ้ำ ผู้ซื้อก็บ่ได้ซื้ออีกแล้ว เพราะว่า เขาจะมาแวะกินน้ำในเถียง เขาเจ้าแย่มดแดงพี่น้อง มาเบิ่ง ได้หรือบ่ เอ้ย ไข่มดแดง เบิ่งดูพี่น้อง เออ ตึงก็มีอยู่เนาะ ตึงก็มีอยู่วะ เจ้าแย่มาทางใดนี่นะ เออ อุ้ย มดแดง อยู่เถียงไฮ่เถียงนาเถียง หม้อขามเพิ่นก็มีได้นี่ เอาน้องเมลอนกินอีหยังนะ หมากแดงพี่น้องเอ้ย ป้า หมากแดง เพิ่นสิผ่าหมากแดง ให้พ่อผ่าให้จักหน่อย อันนี้หม้อขามแม่เฒ่า หม้อขามก็บ่มีแนวเหยาะเพิ่นว่า โอ้ เหลืองงามงาม เดี๋ยวสิขนไป หม้อสาวผู้ไทยนี่แล้วเฮ็ดไว้ นี่ อิหยังกระบวยนี่ก็ติดแท้ๆ ได้นี่ กระบวยบ่แน่น ก๊อบลิ้นกระบวยแม่ไปจ้ะ อ้าว เฮ็ดพี่ชานะ พี่น้อง มาฮอดนี่เฮาก็สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ พบพ้อกันคลิปต่อไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องบ่าวเตชินแหน่เด้อพี่น้อง สบายดี
สบายดีปะลุง
น้องก๊อฟ